สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะคุณผู้ชมวันนี้ป้าพรอยู่ที่นี่โรบินสัน โรบินสันของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ โรบินสัน เอ่อสมุทรปราการเนี่ยจะอยู่ตรงกันข้ามกับสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็ตรงกันข้ามกับโรงเรียนสมุทรปราการเลยนะคะคุณผู้ชม เอ่อ ตรงกันข้ามน่าจะเป็นสถานีอันนี้แพร่กษานะคะแพร่กษาหรือแพร่กษาเนี่ยแหละเออ เนี่ยแล้วคราวนี้เสร็จแล้วมันก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าหน้าห้างอ่ะเขามีร้านค้าอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ร้านค้าอย่างเงี้ยขายทุกวันเลยคุณผู้ชม เออนี่มีสองซอยอ่ะเดี๋ยวป้าพรพาชมด้านในนะคะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะ นี่เริ่มจากทางซอยนี้นะก็จะมีสองซอยนะคะซอยนี้เป็นซอยเสื้อผ้า นี่เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม อ่าซอยเสื้อผ้านะคะแล้วอีกซอยหนึ่งจะเป็นซอยอาหารเดี๋ยววันนี้พาชมสองซอยเลยนะคะก็ ใครที่มาแถวนี้นะคะมาเที่ยวในห้างแล้วก็อาจจะเดินข้างนอกด้วยก็ได้นะคะเขาก็มาเปิดกันตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณเนี้ย ก็จะมาเปิดกันเรื่อยๆนะคะ ก็ ประมาณตอนนี้ ตอนนี้สามโมงแล้ว ร้านมาตั้งเต็มครบเลยนะคะคุณผู้ชม อืม อ่าเขาก็จะเก็บประมาณสองทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยห้างปิดเขาก็เก็บเก็บด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม อ่านี่
สวมชุดดูไม่ค่อยออกลาง ๆ เป็นชุดขาวตอน
มีของขายเยอะแยะเลยนะคะ อืมผ้าแมสก็มีนะคะ อ่า
สอง หนึ่ง
นี่ เยอะเลยนะคะคุณผู้ชมร้านค้าเยอะเยอะอยู่ อืมใครที่มาธุระแถวนี้นะคะก็ นอกจากมาเดินเที่ยวชมในห้างแล้วนะคะข้างนอกก็ยังมาเดินได้นะคุณผู้ชมโอ้ร้านนี้ร้านกระเป๋า กระเป๋าผ้านะคะ ผ้าผ้าสวยๆ อ่าเดี๋ยวเราพาเดินต่อ กระเป๋าเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มีรองเท้า น่าจะมือสอง อืม อืม เยอะแยะเลยนะคะมาลองมาเลือกมาสวมกันได้ เออร้านชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เสื้อผ้าเยอะ ซอยนี้จะเป็นซอยเสื้อผ้านะคะ อืม ร้านกระเป๋าก็มีนี่ เคสโทรศัพท์ อืม เสื้อผ้าวัยรุ่น เออก็มีร้านกระเป๋าเด็กๆกระเป๋าคนโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชุดนอน นี่ กระเป๋าก็มีนะคะนี่ร้านรองเท้า นะคะ อ่าเนี่ยสองซอยเดี๋ยวป้าพรกำลังจะวนอีกซอยหนึ่งนะคะ กำลังจะวนเข้าไปอีกซอยหนึ่งอันนี้ขายพวก อ่ากิ๊บติดผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ร้านเสื้อผ้า อืม ร้านขนมนะคะ ลูกชุบ อืม อืม
ไปเลือกก่อนนะคะสิบลูกแถมหนึ่งลูกค่ะ
อ่า ลูกชุบหกสิบลูกแถมหนึ่งลูกนะคะคุณผู้ชม อ่ะ มีแกงเขียวหวาน ขนมจีน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น พวก ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ ก๋วยเตี๋ยว ไก่ทอด อืม ก็ อ่า พวกปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาบู อ่า ทาโกยากินะคะ เออ มีหลายอย่าง มีเยอะอยู่ ของกินก็เยอะ ก็เป็นลูกชิ้นยำ ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอด อ่า โรตี โรตีก็มีนะคะ อืม อืม อ่ะ แล้วก็เดินต่อไปนะคะ เดินต่อไปอันนี้เป็นพวก ห่อหมก โอ้ ห่อหมกนี่ เยอะเลยนะคะ อ่า นี่เป็นข้าวน้ำพริก อืม อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณนะคะ อืม อ่ะ เราเดินต่อไป อืม มีปลาซาบะ อืม อันนี้เพื่อสุขภาพ แนวเพื่อสุขภาพแล้วนะคะ ไก่อบ น่ากิน แล้วก็ทำเป็นกล่องนะคะ ขายเป็นกล่องด้วย อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
ไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
อ่า ก๋วยเตี๋ยวหลายอย่างเลย แล้วก็มีผลไม้ เออ ผลไม้ก็มีนะคะ อืม ขนมปัง เยอะเลยนะคะ อืม
สวน
อืม นี่ก็ประมาณนี้คุณผู้ชม ก็ตลาดนี้มีทุกวันนะคะ คุณผู้ชมมีทุกวันตั้งแต่ประมาณสิบโมง ก็จะตั้งค่ะร้านเรื่อยๆไปจนถึงสองทุ่มสองทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย ที่ห้างปิดนะคะนะโรบินสัน อันนี้คือโรบินสันที่สมุทรปราการนะคะ อยู่ตรงกันข้ามกับ อ่าโรงเรียนสมุทรปราการเลยนะคะ อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้า น่าจะเป็นแพรกษานะคะ เออทุเรียนก็มีนี่ ทุเรียนก็มีใครอยากกินทุเรียนก็มี นะคะ เออโอเค ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมก็เอ่อป้าพรมาเจอตลาดอย่างนี้แล้วก็เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เผื่อถ้าเกิดใครมาแถวนี้นะคะ จะได้มาเดินช็อปปิ้งกันได้นะคะ คุณผู้ชมคะก็โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ มาเดินเที่ยวด้วยกัน เจอกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ